ก็ช่วยปรับอารมณ์ฮอร์โมนไม่ให้เราแบบ ปี๊ดสูงขึ้นในช่วงที่เวลาที่มีประจำเดือนนะคะ อันนี้คือเห็นชัดกับตัวเองมากนั่นก็คือในช่วงก่อนมีประจำเดือนนะคะ ปกติจะเป็นคนหงุดหงิดขี้หงุดหงิดง่ายอารมณ์นี่แบบปันแบบแปรปรวนง่ายนะคะ แต่หลังจากที่รับประทานยาสตรีนะคะออยก็รู้สึกว่าอารมณ์ของตัวเองอะเราสามารถควบคุมอารมณ์ในช่วงที่อารมณ์ในที่ในช่วงที่ฮอร์โมนมันสวิงได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้คือแบบสิ่งที่เราเห็นได้ชัดมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไอรีชนีไทยนะคะ วันนี้ก็มาพบในช่องออยอีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆ หัวข้อในวันนี้เราจะมาคุยกันด้วยว่ากินยาสตรียังไงให้ปลอดภัยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหน่อยนะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ โอเคค่ะ ออยจะมาเล่าว่า ยาสตรีเขามีคุณสมบัติอะไรนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ยาสตรีเหมาะกับสาวๆทุกคนนะคะ สาวๆหรือว่าผู้สูงอายุนิดนึงนะคะเออสามารถทานยาสตรีได้ ซึ่งยาสตรีที่บ้านเรานะคะ ปีหนึ่งเขาก็มี ยอดขายหลายร้อยล้านนะ นั่นแสดงว่าสาวๆบ้านเรานะคะ นิยมทานยาสตรีกัน ยาสตรีใน ความหมายของแพทย์นะคะ คือเป็นยาสตรีที่มันเป็นออกฤทธิ์ร้อน ยาสตรีที่ออกฤทธิ์ร้อนนะคะ แล้วก็ทำมาจากสมุนไพร ช่วยบำรุงร่างกาย ปรับสมดุลในร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงเลือด ลดอาการหงุดหงิด ช่วยขับลมเจริญอาหาร ช่วยขับประจำเดือน ช่วยลดอาการปวดท้องในช่วงที่มีประจำเดือน แล้วสมุนไพรที่เขานิยมมาทำยาสตรีนะคะ ก็มีมากมายหลายชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสะระแหน่ ดอกคำฝอย ชะเอม ดอกจัน น้ำผึ้ง น้ำส้ม ขิง ข่า ตะไคร้ ก้านพลู ขมิ้นชัน การบูร ไพล พริกไทย เทียนดำ เทียนแดง แก่นขี้เหล็ก แก่นฝาง แต่ละยี่ห้อเขาก็จะมี ส่วนผสมของสมุนไพรแตกต่างกันนะคะ คือมันแล้วแต่สูตรของยี่ห้อใหม่ คือมันแล้ว คือแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรมากน้อยแตกต่างกันนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่สูตรของแต่ละแบรนด์ของแต่ละยี่ห้อนะว่าเขาว่าจะใส่อะไรลงไปบ้าง ส่วน วีกีฟนี่ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ผสมยาสมุนไพรค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เภสัชก็บอกว่าเออวีกิฟคือเขาเชียร์นะคะว่าเป็นยาสตรีอีกอันนึงที่แบบเขาใส่สมุนไพรเยอะมาก แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวีกิฟก็ได้นะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวีกิฟก็ได้นะคะ มันก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของเรา แต่แค่ออยก็คือแนะนำตัวนี้เพราะว่าออยทานอยู่ โอเคเราไปฟังสี่หัวข้อหลัก ทานยาสตรียังไงให้ปลอดภัย นะคะ ไปดูกันเลย ข้อแรกนะคะ กินมากเกินไปก็ไม่ดี การรับประทานยาสตรีมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงอย่างไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงอย่างเรารับประทานยาสตรีนะคะ เพราะว่าถ้าทานในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ มันก็จะไปทำให้ ระบบฮอร์โมนของเราข้างในมันปั่นป่วนได้นะคะ แต่ว่า ยาทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาวิตามินเสริมความงาม ถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ มันจะไม่เปิด มันจะไม่เกิดผลร้ายกับร่างกายของเรานะคะ มันจะมีผลดีมากกว่า แต่แค่เรารู้จักวิธีทานนะคะ ทานยาสตรียังไงให้ปลอดภัยนะคะ ก็คืออย่างตัวออยนะคะ ออยจะซื้อมาหนึ่งขวดนะคะสำหรับหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะคะ ออยจะทานหนึ่งเดือนเว้นหนึ่งเดือน หรือบางครั้งออยจะทานหนึ่งขวด เว้นไปหนึ่งเดือนแล้วค่อยทาน หรือทานสองเดือนติดต่อกันสองเดือนนะคะ แล้วค่อยหยุดหนึ่งเดือนแล้วค่อยกลับมาทานต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเม็ด หรือรูปแบบแคปซูล และก็น้ำก็เหมือนกันนะคะ ใช้เทคนิคนี้ในการทานนะคะ เพื่อแบบว่าไม่เป็นการทำร้ายตับของเรามากเกินไป สอง ยาสตรีช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะ ในยาสตรีมีสารไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิง จะมีสรรพคุณคล้ายๆกับฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ ช่วยปรับฮอร์โมนร่างกายให้ผู้หญิงดีขึ้น ปรับความสมดุลในร่างกายของผู้หญิงดีขึ้น ช่วยปรับอารมณ์ เป็นคนที่หงุดหงิดช่วยปรับอารมณ์ให้เราดีขึ้น หรือว่าช่วยปรับอารมณ์ก่อนช่วงที่เรามีประจำเดือนไม่ให้มันสวิงนั่นเอง ข้อสาม ยาสตรีไม่ได้ช่วยในเรื่องประจำเดือนปวดประจำเดือนเสมอไปนะคะ สาวๆหลายๆคนมีอาการปวดประจำเดือน ในช่วงปวดท้องในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ แล้วก็มีประจำเดือนน้อยนะคะ แต่โดยส่วนตัวของออยนะคะ ออยเป็นคนที่ประจำเดือนค่อนข้างที่จะมาน้อยนะคะ แล้วช่วงหลังๆออยก็กลับมาปรับทานยาสตรีเพื่อปรับธาตุในร่างกายแบบปรับสมดุลในร่างกายนะคะ ผลออกมาว่าประจำเดือนสามารถขับ ไม่ใช่ประจำเดือนร่างกายของเรานะคะ ยาสตรีช่วยขับให้ร่างกายของเรามีประจำเดือนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีมีประจำเดือนนานวันมากยิ่งขึ้น ปกติออยจะมีสอง เดี๋ยวนี้ออยมี สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วปริมาณประจำเดือนก็เยอะมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แล้วเรารู้สึกว่า ระบบภายในร่างกายของเราดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องการปวดประจำเดือน อันนี้ออยก็บอกว่าคือ ปกติอะถ้าเป็นประจำเดือนนะคะ แล้วปวดท้องอะออยจะแบบชอบคุมท้องชอบแบบกุมท้องเดินแล้วก็ปวดปวดท้องต้องได้นอนพักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำอย่างอื่นได้นะคะ แต่พอออยมาทานยาสตรีนะคะ อาการลดปวดประจำเดือนอะมันลดลงจริงนะ อันนี้เอออันนี้โดยส่วนตัวมันลดลงจริงนะคะ แล้วก็เวลาเดินอะไรเงี้ยมันก็สะดวกมากกว่าแต่ก่อนที่ไม่กินยาสตรีนะคะ แต่ก่อนที่ไม่กินยาสตรีคือแบบคือทรมานมากอะตอนเนี้ย ที่กินยาสตรีนะก็คือเดินเดินปกติเราเป็นคนเดินเร็ว เราเดินเร็วอะเราเดินเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องเอามือมากุมท้องเราอะมาพยุงท้องเราเหมือนคนท้องอะเอออาการปวดประจำเดือนและปริมาณประจำเดือนของเราอะดีขึ้นเพราะยาสตรี ยากินยาสตรียังไงให้ปลอดภัยอันที่สี่ก็คือ เลือกยาสตรีแบรนด์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ คือสมัยก่อนนะยาสตรีส่วนมากเขาจะผสมแอลกอฮอล์ก็คือเหล้าด้วยใช่ไหม คือถ้าเรากินเหล้าเป็นประจำทุกวันคือมันไม่ดีต่อร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกวันนี้มียาสตรีหลายยี่ห้อมาก ที่แบบไม่ได้ผสมเหล้าเลยนะคะอืมไม่ได้ผสมเหล้าเลยคือมีแค่ยาสมุนไพร เช่นวีกีฟอย่างเงี้ยเออวีกีฟอย่างเงี้ยออยกินล่าสุดรอออยก็แบบไม่ไม่มีไม่มีเหล้าเพราะปกติออยเป็นคนไม่ค่อยกินเหล้าว่าถ้ากินแบบสปายคือแบบแก้วเดียวอย่างเงี้ยคือแบบหน้าจะแดงคืออะไรแล้วอะคือแบบถ้าร่างกายของเรามีแอลกอฮอล์คือสีหน้ากับผิวของเรามันจะแดงเปลี่ยนทันที แต่ออยกิน วีกีฟแล้วนะคะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ในยาสตรีวีกีฟนะ ดังนั้นทุกวันนี้มันสบายมาก จะไปยึดติดกับคำว่ายาสตรีผสมแอลกอฮอล์ไม่มีแล้วนะคะ มีทุกวันนี้ตามท้องตลาดมียาสตรีหลายยี่ห้อมากที่แบบว่าไม่มีส่วนผสมของเหล้าเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ช่วยให้เรากินยาสตรีให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน คลิปต่อไปนะคะ ออยจะมาพูดว่าคนที่ให้นมบุตร แล้วก็คนที่ตั้งครรภ์สามารถกินยาสตรีได้ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าทำต่อกันนี่ก็คือแบบคลิปยาวแน่นอน ถ้าคลิปยาวแล้วมันดูน่าเบื่อหรือไม่น่าสนใจนะคะ ออยจะยกไปคลิปหน้านะคะสำหรับคนที่ให้นมบุตรสามารถทานยาสตรีได้ไหม แล้วก็คนที่ตั้งครรภ์สามารถทานยาสตรีได้ไหม ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ